Kaka jeq maqaer dawqtawvluf-anr Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq.
ครับ ขอบคุณพระเจ้านะฮะที่คนของพระองค์ระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ก็นำมาเพื่อที่จะบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าให้สิ่งเหล่านี้สำหรับฝ่ายร่างกาย
啊，Miqyaer-anr Miqyaer nae heudeuq bifnaeq, Miqyaer-euq guiqlanq huiqma laer aqdirmaf-euq siqtaeq jir-eu mawrdo gharduq Miqyaer nae bifnaeq laf laer Miqyaer guiqlanq jaceuq.
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากเป็นข้อเตือนใจสำหรับคนของพระเจ้าแล้ว ก่อนที่ท่านจะกินนะก่อนที่ท่านจะรับประทานในแต่ละมื้อ ถ้าคุณเป็นคริสเตียน คุณที่รู้จักกับพระเจ้าแล้ว สิ่งแรกที่อยากจะให้ระลึกถึงคืออะไรครับ อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารมื้อนั้น หรือว่าสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ แล้วก็ขอบคุณพระองค์
Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-awr aqduimaf-anr bijav naeqlaf-eu deuq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, maeqhu pawdzer Miqyaer-euq guiqlanq ya jaceuq ma.
มีกี่ครอบครัวที่ยังรักษานะครับ การขอบคุณพระเจ้าก่อนที่จะกินและก่อนที่จะดื่ม
啊，armyav yawq jawr-eu jeq Miqyaer heudeuq-anr bae-euq mrluf-eu lawr, dzaq-eu dawr-eu maeqhu paw aqduimaf guiqlanq shar-eu lawr.
แม้ว่าคุณก่อนจะกินก่อนจะดื่ม คุณขอบคุณพระเจ้าเป็นคำพยานที่ดี แม้ว่าคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้า เขาจะถามคุณว่าทำไมคริสเตียนก่อนจะกินก่อนจะดื่มมีการอธิษฐาน
Aqdirmaf khoer janr-eu jeq-aq, sarkir kamq lof-aer dur-eu mae. Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq aqdirmaf khoerlof janr nga tiqjawr, aqjeq mirnae Kalizaq deuq teulof-aer janr le laer aer-eu mae.
โอเค เราจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงประทานให้
Teumirnae heudeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer maqjav nya yawq lawq.
ถ้าเราพูดถึงสิ่งที่พระเจ้าอะไรที่เราได้รับมาในแต่ละวันแต่ละวัน
Aqjeq-aq Miqyaer nae yawqnan yawqnavluf bifnaeq laf-euq laer.
อย่าคิดถึงแต่อะไรครับ อาหารการกินกันนะครับ แม้ว่าเงินทองที่เราได้ พระเจ้าเป็นผู้ที่จัดเตรียมและประทานให้กับเรา
Dzaq-eu dawr-eu jeq taef maqngeur-a, pyurshuir khawf nae Miqyaer nae aqduimaf gharduq laeqhmq naeqlaf.
ผมอยากจะขอทุกคนที่จะยืนขึ้น ให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน
Tiqkawv lof-aer-euq Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer maqjir yawqha navluf dur mae.
พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายรวมกันอยู่ในพระวิหารของพระองค์แห่งนี้ จุดประสงค์ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะกระทำก็คือการที่จะขอบพระคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตใหม่ ชีวิตที่แท้จริงที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้ในองค์พระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการอภัยโทษความผิดบาปด้านฝ่ายชีวิตของเราทั้งหลาย ซึ่งบาปได้ตัดเราออกจากพระเจ้า แต่โดยทางพระคุณและความจริงในองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ได้ทรงเสด็จมาเพื่อที่จะนำพาเราเข้ามาสู่ เพื่อที่จะรับชีวิตใหม่ ชีวิตที่แท้จริง ชีวิตที่บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นชีวิตที่พระเจ้าประทานให้กับทุกๆคน ขอบคุณพระองค์ในระหว่างที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยังมีชีวิตเป็นอยู่ในโลกนี้ พระเจ้ามีวิธีของพระองค์ในการที่จะเลี้ยงดูบุตรทั้งหลายที่รักพระองค์ เขาจะไม่ขาดแคลนสิ่งที่ดีในชีวิตในแต่ละวัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอากาศที่หายใจ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับแสงสว่าง แสงที่มาจากดวงอาทิตย์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับฝนที่ตกลงมา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอะไรที่เราทั้งหลายได้ทำและก็หว่านลงไปในดินพื้นดินของพระองค์ พระเจ้าให้สิ่งเหล่านี้งอกขึ้นมา เป็นอาหารสำหรับเราทั้งหลาย เราขอขอบพระคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ยังให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้ว่าจะอยู่ในท่ามกลางความทุกข์ยากลำบาก แม้ว่าขณะที่เราทั้งหลายเผชิญกับภัยพิบัติต่างๆ แม้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ในท่ามกลางสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายกลัว นั่นก็คือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แต่เราทั้งหลายมีพระเจ้า ผู้ที่ทรงเป็นกำบังให้กับเราทั้งหลาย พระเจ้าผู้ที่ทรงเปี่ยมล้นด้วยฤทธิ์อำนาจที่ห่อหุ้มเราทั้งหลายให้ปลอดภัยในระหว่างที่ดำเนินชีวิต ขอขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าในทุกมื้อ ทุกวัน ทุกเวลาที่ผ่านพ้นมา เราได้เห็นว่าล้วนแล้วเป็นสิ่งที่สำแดงให้เราได้เห็นถึงความรักอันมั่นคงของพระองค์ ความรักที่พระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลาย เราขอขอบพระคุณพระองค์และขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งสารพัดที่พระเจ้าได้ทรงให้กับเราทั้งหลายในแต่ละวันแต่ละวัน ขอขอบคุณและขอถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าแด่ผู้เดียว เพราะพระองค์คือพระเจ้าผู้ที่ทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ เราขอบคุณพระองค์ อวยพระพรพี่น้องทั้งหลาย อวยพระพรแต่ละคนแต่ละครอบครัวที่จะได้รับ การเลี้ยงดูคุ้มครองนำพาให้ทุกคนที่เราทั้งหลายจะเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ ขอพระเจ้าจูงเราทั้งหลายที่จะเดินฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายในทุกๆวันนี้ด้วย เราอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน